อ่าเอาน้ำก้อนนำมาว่าง
จะนั่นก็อย่าเอาน้ำก้อน
สบายดี
สบายดี
คือได้สะพายกระเป๋าใช่เนาะ
โอ้
โอ้แต่งตัวเป็นสาวชิค
สบายดี
จ้า
ซื้อกระเป๋าสะพายกระปุกกระเป๋าแบรนด์ได้
ฮะ มันบอกมีน้ำกินจริง
อ้าวลืมบอกที่จะซื้อน้ำมาซื้อระบอกเลย
อืม
ดีได้กับโคกกันเด้บอก ก็จะซื้อมาโคก
ก็บอกมาซื้อแต่มันครบ ลงไปเปิดประตูไปแล้ว
เออไปทำนั่นเลย
แล้วที่เขาว่า จะสแกนนะ
อุ้ย
มาว่าตั้งวง
อะไรบ่สำคัญนะถอดดูจักอันแบตข่อย3%
สำคัญมั้ย อ่ะ
อยู่นี่เป็นน้ำจะ 3%นะ
ของข่อยก็บ่ของข่อยก็สากบ่เข้าเด้อเอ้ยเดี๋ยวจันสากยามมาซักพี่
อันใดบ่ได้ใช้ก็เก็บมาเนี่ยดูมันหลังเลย พูนอะเศษโผล่ทั้งเทิงเจ้าจ้ะ
ไม่ค่อย
คุยกับบักนะ
แพงเหรอนะ
เออกาแฟ เออมันทำเด็กน้อยแล้วมันเปย์กันเลย ทำเด็กน้อยกันแล้วเอาเงินมาข่อย
จะแข่งห้ามันตีใช่ไหม
บ่หานแล้วมันก็ซื้อ
ดีแล้วล่ะไม่ได้ห้ามาตีก็จงไปหาเป ก่อน
แม่มันขายยาเลย
อุ้ย
อ่ะ
ขึ้นแต่ย่านนะคนนี้
อืม
ใช่ค่ะ มานะพี่อ้อม กินจุ่มกินจุ่ม
ไปเราลงไปซื้อน้ำก็ได้
มีลงบาทขาย
ตัดมาสามีนะ
สวัสดีค่ะโอ้
เปิดแม่มอง
เป็นยังเอาลงต่ำๆแล้วมันจะเห็นขาอ้อม
โอ้บ่แม่นคือละ จากที่สิเห็นขามันก็กลายเป็นอุบาทกว่าแล้วขอยบ่เบิ่งซ้ำขา
อืม อย่าโฟกัสนะดื้อเด้อโฟกัสผู้สาวเด้อ เอาเปิดนะแม่มอนะเปิดแม่เลย มื้อนี้พากันมากินจุ่ม
สวัสดีค่ะ 21 คนค่ะ 21 ท่านที่เข้ามาดูนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
มันหมุนแบบนั้น เฮ็ดหยังอยู่ครับ สิพากันกินข้าวค่ะ
ทักทายค่ะ กินไหมซื้อทุเรียนมา
อี
ทุเรียนดิบนะ
บดิบดอกอันนี้น่าจะดิบแข็งอยู่มั้ง
น่าจะแข็งอยู่มั้ง
สวัสดีค่ะ
กินทุเรียนค่ะ กินทุเรียน
พี่ม่อนพี่ พี่บอยพี่เบียร์บอก
เวลาเพื่อบอลนี่นะวัน
ใช่ พี่ม่อน จะพากันกินข้าวคุณ MH สวัสดีค่ะ
อืมให้กิน
คุณคำเที่ยงนาขาม
ทำไมแบบ
แซ่บ สวัสดีค่ะ คุณอาแฮม ม่อน โอ้ my god ว่าซั่นกินเพื่อแน่ ภาษาอังกฤษก็ I don't know speak English นะคะ speak ไทยนะคะ speak ไทย นางฟ้าชัดๆนางฟ้ากินทุเรียน
กินอันนั้นแหละกิ นทุเรียนแหละกินเป๊ปซี่ก็ได้เด้อ
อ๋อขอไปกินนะขอไปกินเป๊ปซี่
ดีแล้ว
ว่ากันจะเบลอยู่ว่าอ้าวมันก็ซื้อทุเรียนไปให้เขาเขาข้างก็ซื้อเป๊ปซี่เขาจะมาตายแต่
สรุปใครตาย
ไม่ได้กินทุเรียน
สรุปเจ๊เบล
ขอว่ากินเป๊ปซี่
ข่อยไปกินเป๊ปซี่
เอา
แล้วบอกข่อยซื้อเป๊ปซี่มาข่อยก็เลยซื้อเป๊ปซี่มาให้แล้ว
พอกระเพาะขึ้นแล้วตอนนี้
ข่อยน่ะบ่
22
ข่อยน่ะบ่กินเป๊ปซี่
เรากินเป๊ปซี่
คือมันเป็นเพราะคือพากันไปกินเป๊ปซี่
เพราะกินไปแล้ว
น้องฟ้าก็สวย
เพราะว่าเดือนนึงจะกินแค่เทื่อนึงหรือสองเทื่อ
น้องฟ้าเห็นแวบๆ
เพราะว่าสิออก
ไปไม่กินฉันกิน
สีออกเป๊ปซี่
อืม
ไหนทุเรียนนะเบิ้งเนื้อไม่รู้ อ๋อเนื้อก็ดูกินแต่ว่าทุเรียนหาอีแต่เฮานะบ่
คุณปีเตอร์ สวัสดีค่ะ
แซ่บบ่กิน
มันเหลือห้าเดียว
ทุเรียนกินผู้เดียวหมดบ่กินหมดบ่ผู้เดียวผู้ทุเรียน
หมดจ้า
เฮอ
นี่
เฮอ เฮออยากเกิดเป็น มาริโอ ฮะ ต้องรอซะมาริโอบ่จะจีบจะได้
มันรอก็จีบได้เขาไม่ได้มาคนรอเด้
เอามาคนหล่อวะ
เออบ่มาคนรอ
บ่มักคนรอคนมักเด็กน้อยว่ะ
มักเล็กน้อยวะ
เอาไปตั้ง
มักคนที่เขามักเฮาเด้
ตั้งใส่
กระตั้งกองปู้เมยเด้
บัตรเยอะอ่อนดิสะ บัตรเยอะอันนั้นดิสะ
แต่จะยกออกมันสิยากที่ใดบ่นี้ กะเฮ็ดจะดีบัดนี้นะ
เธอดีบ่
หันไปบ่ให้มันเห็นซ้ำของเขา
เธอเห็นนิดนึง
บ่หันมาเชื่อค่อยเว้าโลด
สวยจังน้องอ้อมพี่ม่อนบอก
ขอบคุณค่ะ
สบายดีครับทักทายครับ สบายดีจ้าทักทายค่ะ สวัสดีค่ะ ยังนี่
อ่านมาเป็นได้เฮ้ย
สปีกไทยนะคะ
สวัสดี 28ท่าน
คือบ่มีกลิ่นบ่หรือว่าจะเป็นภูมิแพ้บ่
กินนะมันไม่แข็งมันไม่เละ
อืม เคยกินละ เคยกินแล้วกินมาได้ น้องฟ้าเข้ากล้องเข้าน้อยนึงน้องฟ้าน่ะ ผมตาเขหูตึงก็ได้หรอกครับถ้าไม่โอ้กะสิว่าโพด
เออจะกระว่าไปจะไง
เอ้ยมันเปรี้ยวเอาออก เอาออกตัวนี้นี่นี่นี่ เอามา
คุณบุญเกิดสวัสดีค่ะสวัสดีครับคนสวยทั้งคู่เลย
เอาไว้กินทุเรียนมั้ย
ตอนนี้พี่ก็อยู่แถว
เอานอนบะ
บาง
บ่นะคะ
บางมดบางขุนเทียนนะครับยัง
ส่งคือ
ไม่นอนอ๋อค่ะคุณฮาเมนสวัสดีค่ะ
กินทุเรียนปะมันไม่แข็งนะ
สวัสดีค่ะภาษาอังกฤษนี่นะคะ
บ่เคยกิน
SOM
บ่เดี๋ยวใส่เลย
ผู้สาวทางใดเนาะผู้สาวทางใดน้องอ้อม
เออ เออ วันเสาร์จบ
คุณก้อนคุณก้อนก้อนก้อน
เออเขายังไม่ได้ส่งงานเลยค่ะอลิ
เพื่อนขอ งคุณสวยเพื่อนมารีบอก
ลืมเลย
ฮะ
เขายังไม่ได้ส่งงานอยู่ ไหน 5 ทุ่มเนี่ยเขานำเลยนะ
พากันนอนไว้ ส่งไลน์จะบอกปรากฏอ้อ เดี๋ยวมารีออกจากหน้านี้แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเข้ามาใหม่น้องฟ้าใช้โทรศัพท์ส่งงานก่อน
เออเดี๋ยว
ไม่แบก
แป๊บหนึ่งนะคะทุกท่านขา
300 พูดละร้อยมั้ง
น้องฟ้ายังไม่ได้ส่งงานเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเข้ามาใหม่
2 โล จะไปกินน้ำมันไม่ใช่แซ่บจะบอก
บ๊ายบาย ยังไม่ได้ลงไลฟ์นะคะแต่ว่าแค่จะออกจากหน้านี้เฉยๆเดี๋ยวกลับเข้ามาใหม่ค่ะ
อยากกินหน่อย
มันเป็นน้ำแข็งเลย
โอเคค่ะ
อืม
มากินน้ำเลย
ออนไลน์ ไปมา
สวัสดีค่ะ จะว่าเข้าไปว่าเริ่มจะห้าคนเลย
เขาก็ยังถาหาคนมาสิเห็ดอัน
ก็มันเดี๋ยวมันเห็นจากไหนเด้อเจ้ามันนั่งนี่นี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ อยู่กับยูทูบเบอร์เนาะมันก็ต้อง อย่าอ้าปากอย่ากินคำใหญ่เลยขอท่วง
กูหลักว่าจะดีสิเลยเนาะ
โอ้ปลาตลาดหมดเลย
อยู่กับยูทูบเบอร์
เบิดอยู่ในนี่ได้ทามาประกึ่งนะทีเดียว อ้าวสรุปแล้วนะบ่ได้อันนั้นบ่
เนี่ย
บ่ปลาหมึกนะลินะบ่ได้ปลากินกับไข่
ได้ก็ใหญ่ น้อยก็ได้
ตั้งแล้วนะ
เอาบ่ทีเดียว
เอาละ
มันคือแบบ
เจียว เอาบ่
เข้มข้นกว่า
ขอจิ้มได้ปะ
กินไหม
ได้
มื้อนี้นะเจ้าน่ะได้กินอยู่บ่อันนั้นนะ
กินตอนเช้าเลย
อืม
แล้วก็น่ะบ่ได้กินเลย
ปลาหมึกบะซุก
น้ำซุปก็ต้องเหนียวค่ะ
กิน 2 ทุ่มหลังเลิกงาน
ปลาหมึกสดเลย
อืม สดๆอ่ะ
ของสดมันก็เหนียวแหละ
อืม เพื่อนของคุณสวยเอาซ่าขอบคุณค่ะ
คนดังหลายคน
เพื่อนกันหลายคนเธอดอก
เจ๊เดียว เนาะเจ๊เดียว
เพราะขึ้น
เอาลูกอันนี้ไม่พัก
บ่มักกิน
เมื่อนั้นเท่าไรสดกับยายฟ้าน่ะ คนเบิ่งเป็นร้อยปุ่นเนาะ
เอาบ่เลยบ่
ใน YouTube นะ
ปลา มันทมเลยนะ
เอา
แม่
เอาขึ้นเมื่อไหร่
มาเย็นไป
ปลาเปื่อย
เดี๋ยวบ่เอาไว้ฟังก็ได้
มันสุกแล้วอยู่บ่ ใช่เลย
แค่บ่เห็นป่า
ต้องเอาลง
เอาลงแล้วก็เอาขึ้นจุ่มเอา เข้ามาซะแล้วมันเปื่อยได้ป่า
ขยะมาดิ
อืมอันนี้เอาตั้ง
ใช้โผมันใครเยอะนะเอาก็บ่เยอะฟางแกะ
กระเพาะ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 
เอาลงแล้วมันเปื่อย
มาเด้อพี่น้องป่องไปมากินข้าวนำกันได้เฮ้ย
เอาหมูลงให้เจเหลวนะเจเหลวเยอะหมูซื้อหมูมาให้เรา
แค่บาทหมูนะ
ไพ่ว่าไปไหนนะ
ตอนเดิม
ฮะ
เฮ้ย
จ้ะ
58 บาท
มาแล้วจ้าสวัสดีค่ะ
โล 25 บ่
บ่เนี่ย
มาได้
หมูเขียว หมู หมูเขียวข้าวเหนียวบูด
มีอย่างที่แขวปะ
ซื้อน้ำโพอ้อมเลย
อืม
ซื้อน้ำผัวมึงหมูเขียว
อันไหนหมูเขียว
ผัวทอม
หมูมัน
ผู้ชายมีเป็นร้อยหลักทอมโสด
ทอมแดง น้องฟ้าพร้อมอย่างมาสักไหนน้องฟ้าอยู่นี่เด้อะ คุยกับน้องฟ้าไปเด้อ
อืม
อ้อมกินของข้างในโพด
ขอกินแป๊บหนึ่งนะคะ
เอ๊ะ
มาเด้อพี่น้อง มากินข้าว กินจุ่ม นี่กองหันไป
มื้อนี้ ดอกมะลิสีน้ำเงินปะทะกับฟ้า อีกหน้าหนึ่งก็คือผ้า
หันไปห้อง
battle กันเลยมื้อนี้
ออมชาแนลได้ซะ
อัน
ออมชาแนลลบไปมื้อนี้
จักสองเท่าไฟเท่าไฟนะ เบิดขึ้นไปยังกระดอนนะ
หืม
ไฟ
มันยังบ่สุกอ่ะวัน
โอ๊ย
เป็นปอบเด้อ
อืม
นี่ยังปลาหมึกนี่นะ
เออ
เฮ็ดติดแถว
โลกเอา
ขนาดใจพี่เตอร์เนี่ยนะกูเนี่ย
แต่หมูเคียวจะบอกกล้ากินแล้ว
ฮะ
แต่หมูเคียวจะบอกกล้ากินแล้ว
พี่เติมมันจับหน้าอ่อนนะ
เอาเงยหน้าขึ้นมา
ถ้าเขาจะมาเบิ่งอย่างเนาะมากันกินแบบมัน
ถ้าบ่มีคนเบิ่งละลงขึ้นไหมเพราะว่ามันอันนั้นได้เขาออกจากไหลเมื่อกี้นี้เด้
เอา
คนเลยก็คุยเลย
เฮ้ย เฮ้ย กินอะไรกับติดแถวไหม
เจ้านายเขา ย่างกายทานเจ้ายามเลิกกัน แอบเบิ่งอยู่แล้วก็ว่าก็คือแฟนฟ้าหล่อนะ แฟนฟ้าหล่อมากเลย
มันมีตาเหรอ
มันคือมันลงมาบันไดให้นะ
เออ
ที่เราเจอหน่อย
อันนั้นผู้นั้นนะแม่เจ้านายผู้เจ้านายนะผู้อ้วนนั่นนะ
ข่อยเห็นยายอันนั้น
อ้วนๆนะ
ยืนอยู่ข้าง
ตาปลาสุกขึ้นยังว่าอยากกินตาปลาเด้ ยายเทียนเรามาที่เจ้ามาส่งเราเห็นเล็บบ่ข่อยมื้อนั้นนะมาแม็กคิว
อืม
มากับผัวได้ไหม
มึงได้
มื้อนี้ ตอนแรกข่อยก็ไม่เอะใจอย่างเพราะข่อยลงไปซื้อนาฬิกาใกล้วัน แล้วข่อยเห็นไปย่างไปในห้างข่อย
เห็นอยู่หานเขานะ
อืม มากับแพนเด้ พัดก็ว่าพื้นคนตัวหนาไล่ครั้งนะ
ที่บ่มีคนเบิ่งเลย
มันกะว่ามันออกวันบ่ได้แล้วมันก็เลยเออกินบ่ได้
มากับแพนเด้
สวัสดีนะคะ 17 ท่านที่เข้ามารับชม
เพราะคือ
โอ้สามคนเลยนะ
เออปลาหมึก
เข้ามาพี่น้องมาเบิ่งคนกินข้าว
อยาก มาบังเลย บังกุ้ง
โอ้เอากระกินไปละ
ที่กินน้ำอ้อย เอาสีมันกับน้ำอ้อยเลย
แต่กระต้มน้ำอ้อยนะ
อ๋อเสียนอันแม่ตะเกียบแทงมึง
มืออื่นซื้อ
อุ้ยแม่มึงไฟดูดมาโอ้ย อันนี้นะ
อุ้ยน้ำ
ไปทิ่มไปใส่น้ำเอาออกไกลๆบ่ได้น้ำนั่นแหละจอกอันนั้นก็เอาเลิไปพูน มึงยับเอาไปก่อน
ค่อยถามแล้วแหละนวลมันบ่มีน้ำยาแบบที่เรากิน
ไฟดูดก่อน
มันมีแต่เหนียว
มันคือบ่มีเนาะ ทั้งที่เขาก็ผลิตอยู่ไทยนะ
ข้อยซื้อนำลาวมันก็บ่มี
จะนอนหรือยังนี่
อืม
ไม่ใช่ตอนป่าเดี๋ยวนี้นะ
เอาลงเลยมาคุ้มเอา
จุ่มเอาซั้นมันสิเปื้ออยู่ลุ่มพุ
มันสิเปิดบ่
เอาโทรศัพท์จะมาเอาไว้พอดีถ่ายรูปไว้เขาก็เบิ่ง
โอเคโอเค อ้าวกินเหรอพญาติเลย
นี่ก็ให้ดีไหม
สารขึ้นมาดูนะแก้ว
สอนเอายังสอน
สารแบบว่าเยอะเนื้อมันเด้งๆขึ้นนะ
มีแบบ
ป้าไปแล้ว อีโอ้ย
โอ้ย
อน
สารขึ้นมาจีเบลฟังก่อนนะ
มันลวกมือไหม แล้วหรือยังจกได้เลย เอาปลา
ไปใส่ละป่าเจ้าป่าหาย
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ22ท่านที่เข้ามาดูมารับชมนะ
ลอยขึ้นลอยไหม
เป็นไร
ผมไม่ค่อยละเอียด
จกนี่เหรอ พิมพ์มาจกอันรถจกนี่เหรอ
บ๊ายบายนะคะทุกคนจุ๊บๆค่ะบ๊ายบาย